เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง คุณรู้สึกยังไงครับ ผมชื่อตู่นะครับนพพรมาลาพันธ์ปีนี้อายุ หกสิบสี่ ปีครับ พอรู้ว่าหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะที่สามลามลำต่อมน้ำเหลืองนะครับเป็นที่หลังโพรงจมูกเนี่ย สิ่งแรกที่คิดเลยคือครอบครัวจะอยู่ยังไงเพราะว่าเราเนี่ยหารายได้อยู่คนเดียวแล้วทั้ง ลูกก็ยังเรียนไม่จบ มันคิดมากนะครับ ปัญหาคือว่ามันไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับอยู่ด้านในตรงที่เราตรวจ เอ ที เค ทุกวันนี้เราจะแยงเข้าไปข้างในเลยนะครับจนแบบรู้สึกว่ามันแบบ นะตรงจุดนั้นเลยนะครับผมมะเร็งที่เป็นน่ะหลังโพรงจมูกตอนนั้นน่ะที่ลามลงต่อมเหลืองเป็นระยะที่สามไปไปสี่นะครับก็คือเกือบถึงขั้นสุดท้ายแล้วแหละ เริ่มต้นจากการให้ฉายแสงกับคีโมเนี่ยตอนนั้นทำพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย สองสัปดาห์เริ่มมีผลเอฟเฟกต์ผลข้างเคียง ไอ้ร้อนทุกข์ร้อนใจไปอย่างแต่มันร้อนทั้งร่างกายร้อนอกร้อนใจไปหมดเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันแบบทรมานแล้วตอนที่ เป็นแผลทั้งปากเนี่ยคุณคิดดูนะ พอเอาแปรงสีฟันเข้าไปในปากไอ้ขนแปรงทิ่มที่ลิ้นเท่านั้นแหละมันเป็นแผลสะดุ้งน้ำตาร่วงนะครับสุดท้ายแปรงไม่ได้ก็ต้องเอาผ้าก๊อซ ชุบไอ้ยาสีฟันค่อยๆถูเอา ก็เลยหมอบอกว่าอันนั้นคนต้องให้อาหารทางสาย มื้อแรกที่ได้ มันคลื่นไส้อาเจียนนะครับแบบอาเจียนพอไอ้สายอยู่พออาเจียนสายที่ปากก็ออกมาอยู่ห้อยที่ปากเนี่ยครับอ้วกออกมา มันแล้วสุดท้ายก็ต้องดึงออกทั้งหมดเลยแล้วก็แย้ให้ใหม่อีกแล้วก็ให้แล้วต้องคายอย่างนั้นนะ พอดีน้องสาวเป็นพยาบาลอยู่นะครับก็เอาตัว REBORN เป็นโปรตีนนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ย มา feed ใส่ในอาหารเหลวให้ รวมทั้งวิตามินบดเป็นผงละเอียดนะฮะแล้วก็เอาน้ำมันข้าวในเจาะ แล้วเอาดูดน้ำมันเนี่ยใส่ในสารอาหารเอาใส่อาหารเหลวแล้วก็รวมกันแล้วก็ feed ใส่ในอาหาร อาทิตย์หนึ่งไม่น่าเชื่อนะครับอาทิตย์หนึ่งเกล็ดเลือดผมดีขึ้นหมอบอกเออเกล็ดเลือดคุณดีขึ้นแล้วนะ ก็เริ่มรักษาตัวต่อได้นะครับ ครับพอผมรักษาตัวหลังจากที่รักษาตัวหายมาแล้วเนี่ยนะครับก็มีน้องคนหนึ่งมาปรึกษา ที่ทำงานเขาบอกว่าพี่ตอนที่พี่ป่วยพี่ดูแลตัวเองไงบ้างอ่ะ ผมบอกใครเป็นเหรอบอกคุณพ่อผมเป็นบอกแล้วคุณพ่อเป็นที่ไหนอ่ะเป็นที่ปอดครับตอนนี้หมอไม่รับรักษาแล้วครับเพราะว่าคุณพ่อรักษาให้คีโมต่อไม่ได้ เอางี้งั้นพี่อยากจะแนะนำนะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่สาเหตุที่คุณพ่อรักษาตัวต่อไม่ได้เลยมันเกิดจากจากสารอาหารไม่เพียงพอทำให้เกล็ดเลือดตกไม่พอนะครับก็อยากจะแนะนำให้ทานน้ำมันรำข้าวนะครับ โปรตีนนะครับ แล้วก็ตัว วิตามินแร่ธาตุ ก็หลังจากที่เขาไปเริ่มเอาไปทานดูสัปหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็ตามไปดูว่าเออคุณพ่อเป็นไงบ้าง เขาบอกคุณแม่บอกว่าคุณพ่อทานข้าวได้แล้ว ตอนเนี้ยหมอให้กลับรักษาตัวต่อ ผ่านไปอีกสามเดือนก็ถามเขาก็แจ้งว่าตอนนี้คุณพ่อรักษาตัวจบคอร์สแล้วเรียบร้อยแล้วคุณพ่อจ็อกกิ้งได้แข็งแรงมากเลยครับขอบคุณพี่ตู่มากเลย แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือว่า มาเจอภรรยาเป็นที่ไหนบอกเป็นที่เต้านมถามภรรยาอ้าวแล้วไม่ได้จับดูว่ามันเป็นมันมีก้อนเนื้อไหมบอกมันไม่มีนะแต่ว่ามันบุ๋มลงไปด้านบน พอบุ๋มไปเสร็จปั๊บผมรู้สึกเอาแล้ววะ อย่างน้อยก็ไม่เป็นไรผมคิดว่ายังไงมันก็หายได้ ก็เริ่มเข้าคอร์สรักษาตัวเพราะผมคิดว่าโอเคนะจากที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยข้อมูลที่มีอยู่แล้วหลังจากที่เราไปดูแลคนอื่นมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะหายได้นะครับก็มาดูแลภรรยา จากที่ภรรยาเป็นผ่าตัดเอาเต้านมออกให้คีโมถึงสิบหกครั้ง โดยที่น้ำหนักตัวไม่ลดเลยนะครับเขาไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนอกจากว่าผมร่วงเท่านั้นเอง เราก็ดูแลเขาจนเขาว่าหายดีนะครับทุกวันนี้ก็กลับมาใช้ตามปกติ เป็นแม่บ้านที่น่ารัก ตัว REBORN นี่มันไม่ใช่ยานะครับมันเป็นสารอาหารซึ่งแบบสกัดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ปลอดภัยซึ่งไปเสริมให้ร่างกายเนี่ยมันสามารถทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังจากที่ป่วยมานะครับหายไปแล้วเนี่ยเราถึงมองเห็นคุณค่าความสำคัญคำว่าสุขภาพ เพราะสุขภาพนี่นะครับมันหาซื้อไม่ได้นะอยู่ที่ตัวเราเองทำเอง ทุกวันนี้ผมต้องปรับเปลี่ยนวิธีการกินใหม่หมดนะครับ เลิก ของหมักของดองเหล้าบุหรี่นะครับอาหารแปรรูปไส้กรอกหมูยอกุนเชียงแหนมของชอบทั้งนั้นเลิกหมด เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เลิกแต่ตอนนี้ คุณจะเจอวิกฤตแบบที่ผมเจอมานะครับ